อ่ะคราวคราวนี้เดี๋ยวผมจากจากการดูที่ทุกคนทำมาส่งนะครับ มี อาจารย์ส่วนใหญ่ทำถูกต้องตามตามที่ตามที่อ่าเมื่อกี้ได้ได้การนำเสนอมานะครับ แต่ว่ามีอาจารย์บางท่านนะครับอ่า อาจารย์คลิกไปสร้างในคลังแบบฝึกหัดเลยนะครับอาอาจารย์หลายท่านเนี่ยทำทำทำโดยการที่ไปกดคลิกคลังแบบฝึกหัด และเพิ่มชุดแบบฝึกหัดเลยครับ ซึ่งสิ่งที่อาจารย์ทำครับไม่ไม่ได้ผิดนะครับ แต่ว่ามันยังขาดอีกขั้นตอนหนึ่งเดี๋ยวผมเดี๋ยวหลังจากผมกลับไปเรื่องคะแนนเสร็จเดี๋ยวผมจะมา cover ตรงนี้ให้นะครับ ก็ก็มีอาจารย์หลายท่านที่ส่งมาเหมือนกัน แต่ว่าอาจารย์ที่เกิดจาก ทำแบบฝึกหัดที่เกิดจากการแก้ไขแบบฝึกหัดของสสวทครับ อันนั้นท่านทำถูกต้องแล้วนะครับผม คราวนี้เรากลับมาดูในส่วนของ ตัวแบบฝึกหัด ว่าเราสามารถจัดการอะไรได้บ้างนะครับ ในส่วนของแบบฝึกหัดนะครับ ถ้าเราเข้าไปดู สกอร์ นะครับ มัน อยู่ไม่ขึ้นบล็อก ผมขอ logout เดี๋ยว login เข้าไปใหม่ อ่ะกลับมาแล้ว โอเคครับคราวคราวนี้มีอยู่อ่า หลายฟังก์ชันนะครับ ที่ผมจะต้องการ cover อันดับอันดับแรกนะครับ จากคะแนนเมื่อกี้ครับ ที่ถ้านักเรียนมีการทำ แบบฝึกหัดเข้ามานะครับ อาอาจารย์ก็จะเห็นคะแนนของนักเรียนทั้งทั้งทั้งคลาสนะครับ ของอาจารย์ว่าแต่ละนักเรียนแต่ละคนได้คะแนนเท่าไหร่ สองคือข้างล่างอะครับ ถ้ามีนักเรียนมากกว่าหนึ่งคนก็คือจะโชว์ เอส ดี ว่ามีค่า เอส ดี เท่าไหร่ แล้วก็ตัว average คือเท่าไหร่นะครับ ต่อไปที่ผมอยากจะ นำเสนอคือที่อาจารย์เจี๊ยบเคย mention ตั้งแต่ตอนเปิดโครงการคือตัวคะแนนเนี่ยครับสามารถปรับถ่วงคะแนน ได้เพื่อที่จะเหมือนว่า อาจารย์จะ weight ว่าแบบฝึกหัดอันเนี้ยจะคะแนนจะโชว์ให้นักเรียนนักเรียนคือคะแนนเต็มสิบอะครับ ก็สามารถทำได้โดยการที่ กดปุ่มปรับถ่วงคะแนนนะครับผม เลือกไปที่คอลัมน์ ก็คือชื่อชื่อคือชื่อคอลัมน์ตรงนี้นะครับทำแบบฝึกหัดท้ายบทที่หนึ่งเนี่ยครับก็คือเลือกปรับถ่วงคะแนนไปที่คอลัมน์ปรับถ่วงคะแนนนะครับอาจารย์สามารถชื่อคะแนนใหม่ก็คือคะแนน หัด ที่หนึ่งคะแนนแบบฝึกหัดที่หนึ่งเต็มสิบแบบนี้นะครับเพื่อให้นักเรียนรู้ว่าคะแนนเต็มสิบ คะแนนเต็มสิบ ครับ ก่อนอื่นระบบก็จะถามว่าคะแนนต้นทางอะครับมันมันมันเต็มเท่าไหร่ก็คือมีห้าข้อก็เต็มห้านะครับคอลัมน์ใหม่ที่เราจะให้เวทก็คือเต็มสิบนะครับ กดบันทึกปุ๊บ อ่ะ มันก็จะมี ข้อใหม่ขึ้นมาคะแนนอ่าคอลัมน์ใหม่ขึ้นมาชื่อคะแนนแบบฝึกหัดที่ผมตั้งชื่อเองครับคือคะแนนแบบฝึกหัดที่หนึ่งคะแนนเต็มสิบนะครับซึ่งอ่าเด็กคนนี้ได้สองเต็มห้าฉะนั้นปรับมาเป็นสี่ step ต่อไปก็คือ อาจารย์อาจจะ อาจารย์อาจจะไม่ต้องการให้โชว์ตัวคอลัมน์แรกนะครับคอลัมน์คะแนนดิบนะครับอาจารย์สามารถซ่อนได้โดยใช้ฟังก์ชันซ่อนคอลัมน์จากนักเรียนที่เป็นอยู่แถบข้างบนเนี่ยนะครับ ถ้าอาจารย์คลิกคอลัมน์ซ่อนคอลัมน์จากนักเรียนปุ๊บ อาจารย์สามารถสั่งให้ซ่อนคอลัมน์หนึ่งได้ นะครับ คราวนี้ สิ่งที่ผมทำก็คือผมปรับถ่วงคะแนนจากคะแนนเต็มห้ามาเป็นคะแนนเต็มสิบซึ่งส่วนใหญ่ หลายหลายคนอาจจะชอบมีแบบฝึกหัดที่หลายข้อสามสิบข้อแต่จริงๆแล้วจะเอาเต็มแค่สิบคะแนนเลยเนี่ยครับก็คือสามารถปรับถ่วงคะแนนได้เพื่อเพื่อไม่ให้งงนะครับคราวนี้เรามาดูฝั่งนักเรียนเดี๋ยวขอแชร์ทั้งสกรีนนะครับ คราวนี้ อันนี้เป็น Account นักเรียน นะครับผม ก็คือ ถ้าเป็น Student นะครับดูชั้นเรียน เขามีบทเรียนเขามีอยู่หนึ่งบทเรียนนะครับ เข้าไปดู มีการทำแบบฝึกหัด กิจกรรมทั้งบทออนไลน์เรามาดูสกอร์นะครับสิ่งที่นักเรียนเห็นนักเรียนก็จะเห็นแค่คอลัมน์ คอลัมน์ที่ คุณครูเพิ่ง ปรับคะแนนไปนะครับว่าจะเป็นคะแนนเท่าไหร่ อันนี้ก็คืออีกฟีเจอร์หนึ่งที่เราสามารถ handle กับคะแนนนักเรียนได้ รวมถึง อันนี้ขอกลับมาที่ฝั่งคุณครูนะครับ คุณครูสามารถ เพิ่มคอลัมน์ได้นะครับโดยการที่ กดเพิ่มคอลัมน์ตรงนี้ครับ แล้วก็ นำ ใส่ชื่อคอลัมน์ใหม่ สมมุติว่า อาจารย์จะใช้ ตัวคะแนนตัวนี้นะครับสกอร์ตัวนี้ในการประกาศคะแนน midterm หรืออะไรก็แล้วแต่หรือคะแนนสอบย่อยอะไรแบบนี้ครับเพื่อเพื่อให้นักเรียนมาดูคะแนนได้นะครับอาจารย์สามารถเพิ่มคอลัมน์ได้ อันอันนี้อาจารย์ไม่ต้องกังวลนะครับเดี๋ยวผมทำวิดีโออย่างละเอียด อ่าอัดอ่า เผยแพร่อีกทีหนึ่งแต่อันนี้ทำให้อาจารย์ดูก่อนก็คือจะมีสอบ สอบ ย่อยครั้งที่หนึ่งอะไรนะครับ คะแนนเต็มสามคะแนนเต็มยี่สิบคะแนนสมมตินะครับผมมี ผมมีคอลัมน์อันนี้เพิ่มขึ้นมาก็คือคะแนนสอบสอบย่อยครั้งที่หนึ่งคะแนนเต็มสามสิบ อ่าคุณครูสามารถ นำคะแนนเข้าได้อะครับโดยที่ตอนแรกก็คืออันนี้อันนี้จะมีขั้นตอนนิดนึงนะครับ ก็คือจริงๆอาจารย์ export Excel มานะครับ จะเป็นไฟล์แล้วก็กด นำเข้าคะแนนแล้วก็คือจะเลือกไฟล์ Excel ตัวนั้นนะครับ ซึ่งเดี๋ยวอันนี้ผมขอติดเป็นฟีเจอร์ที่ที่เดี๋ยวผมทำวิดีโอละเอียดอีกทีหนึ่งเพราะมันมันมีหลายขั้นตอนนะครับแต่อันนี้แค่บอกเฉยๆว่า ตัวตัวตารางคะแนนเนี้ยครูสามารถ export แล้วก็นำพอร์ต import คะแนน เข้ามาเพื่อโชว์สำหรับนักเรียนในที่เดียวได้นะครับ คราวนี้ผมขอกลับมาเรื่องคลังแบบฝึกหัด นิดนึงนะครับเพราะเมื่อกี้มีจากงานที่อาจารย์หลายท่านส่งมาเนี่ย มีอาจารย์หลายท่านนะครับในคลังแบบฝึกหัด ท่านเพิ่มชุดแบบฝึกหัดเองของท่านเช่นเดี๋ยวผมจะทำนะครับ อันนี้แบบฝึกหัด ที่หนึ่งนะครับผมขอเลือกระดับชั้นม สี่ อ่าผมขอเป็นวิชาฟิสิกส์ อ่าอันนี้ผมขอสร้างสร้างสร้างเขียนชื่อให้มันชัดเจนก่อนนะครับเพื่อจะได้ไม่สับสน คืออาจารย์หลายท่านที่ผมตรวจจากการส่งมาส่วนกลางนะครับ อาอาจารย์ท่านสร้างเลยโดยที่ไม่ได้มีการมาจากการแก้ไขของสสวทนะครับหรือการคลิกเพิ่มเนี้ยนะครับ ผมขอ ทำแบบรวดเร็ว คราวนี้ จะคล้ายๆอาจารย์หลายท่านนะที่ส่งออกมามีข้อสอบเลย คราวนี้คำถามคือเราจะสามารถเอาข้อสอบที่เราสร้างเองโดยที่ไม่ได้เกี่ยวกับสิ่งที่สสวทเตรียมไว้ให้เลยเนี่ยครับเข้าไปผูกกับต้นแบบชั้นเรียนได้อย่างไรนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะทำตัวอย่างให้จะทำตัวอย่างให้ดูนะครับผม ก็คือถ้าอาจารย์กลับไปตัวชั้นเรียน ซึ่งตอนนี้มีอยู่สองอันนะครับอันนึงเป็นอันที่ติดมาตั้งแต่อาจารย์นำนำเข้าต้นแบบบทเรียนจากสสวทอีกตัวหนึ่งคือเป็นตัวที่ผมเพิ่งสร้างขึ้นมาเมื่อกี้ไม่เกี่ยวกับอะไรกับต้นแบบบทเรียนของสสวทเลยนะครับ อาจารย์ไปที่ชั้นเรียนครับผม แล้วก็ ในกลุ่ม เหมือนเดิมครับในกลุ่มแบบฝึกหัดอันนี้นะครับผมอาจารย์สามารถเพิ่มงาน เพิ่มงานไปได้ในช่วงเช้าในในช่วงก่อนบ่ายเรา cover ไปแล้วก็คือการเพิ่มงานแบบสื่อแบบอัปโหลดไฟล์แบบลิงก์แบบ free text ที่ผมยังติดอยู่อันนึงก็คือการเพิ่มงานแบบแบบฝึกหัดครับซึ่งอาจารย์สามารถเลือกการเพิ่มงานแบบแบบฝึกหัดได้นะครับ แล้วก็ภาพประกอบอะไรนี่ก็แล้วแต่ แล้วแต่ตัวอาจารย์จะใส่ thumbnail นะครับ คือ ผมขอใส่แบบฝึกหัดระหว่างเรียนบทที่หนึ่ง นี้คือขอให้ให้ชัดๆเลยทำเองนะครับ อาอาจารย์จะต้องเลือกชั้นให้ให้ตรงนะครับเดี๋ยวมันหาไม่เจอชั้นม สี่ ฟิสิกส์ อ่าคราวนี้อันนี้อันนี้ยังเป็นเหมือนบั๊กนิดนึงนะครับคือมันเห็นของ เห็นของคนอื่นด้วยซึ่งจริงๆแล้วมันจะต้องเห็นเฉพาะของอาจารย์เท่าอาจารย์เท่านั้นนะครับก็คือ ผมขอใช้อันนี้เพราะเมื่อกี้ผมเลยจำเป็นจะต้องสร้างชื่อที่มีเฉพาะเจาะจงก็คือสร้างโดยโจ๊กแบบฝึกหัดที่หนึ่งนะครับที่ผมเพิ่งสร้างเสร็จเมื่อกี้นะครับ เลือกว่าจะตอบคำตอบครั้งเดียวหรือหลายครั้งนะครับอันนี้ผมขอเลือกครั้งเดียวไว้ก่อน แล้วพอกดบันทึกปุ๊บ นะครับ อ่าตัวที่จะมีเพิ่มขึ้นมาก็คือจากข้างบนเนี่ยอันนี้เป็นของเป็นของที่มากับต้นแบบบทเรียนนะครับตัวข้างล่างอันนี้ครับเป็นสิ่งที่ผมเพิ่งทำขึ้นมา อ่าเมื่อกี้นะครับแล้วคราวนี้พอคลิกเข้าไปดูครับผม ก็จะเห็น ข้อข้อที่ข้อที่ผม เพิ่ง แอดเข้าไปคือข้อที่หนึ่งแบบนี้นะครับ คราวนี้ทางฝั่งนักเรียน ถ้าเปิดเผยแพร่แล้วนะครับผม อันนี้ผมขอสลับ Account มาเป็น Account ของนักเรียนเหมือนเดิมนะครับผมเข้าในชุดกิจกรรม แบบฝึกหัดออนไลน์นะครับ นักเรียนก็จะเห็นแบบฝึกหัดระหว่างเรียนบทที่หนึ่งที่ผมทำเองขึ้นมาไม่เกี่ยวกับต้นแบบบทเรียนที่มาตั้งแต่ต้นนะครับพอคลิกตรงนี้ปุ๊บ ก็ก็จะมีคำถาม ที่ผมเพิ่งสร้างขึ้นไปนะครับส่งตอบครับผม ซึ่ง พอตอบเสร็จปุ๊บ ตัวนักเรียนก็จะสามารถดูสกอร์ ได้นะครับก็คือจะมีทั้งเวลาดูสกอร์ก็คือจะเห็นสกอร์ทั้งของชุดกิจกรรมทั้งหมดนะครับก็คืออันนั้นก็มีแบบฝึกหัดจากสสวทแล้วก็มีแบบฝึกหัดเพิ่มเติมที่ ครูเพิ่งทำเองนะครับแล้วก็จริงๆก็จะมีคอลัมน์หนึ่งที่เมื่อกี้ผม คลิก เพิ่มคอลัมน์เข้าไปให้ให้ดูนะครับ อันนี้ก็คือเป็นการจัดการ แบบฝึกหัดเบื้องต้นของ ของระบบที่เรามีอยู่ทั้งหมดนะครับ เออไม่ทราบว่าณจุดนี้อาจารย์ท่านใดมีคำถามเพิ่มเติมไหมครับเกี่ยวกับแบบฝึกหัดตรงจุดนี้ครับผม หรือติดปัญหายังไงไหมครับ
ขออนุญาตสอบถามนะครับ
ครับผม
คือพอเข้าไปในส่วนของนักเรียนนะครับพอตอนทำแบบฝึกหัด มันจะมีให้ส่งคำตอบทีนี้ อ่ามันพอกดส่งคำตอบมันก็มีขึ้นเตือนว่าต้องต้องการส่ง อ่าแบบอ่าคำตอบแบบฝึกหัดนี้ใช่ไหมทีนี้มันไม่ได้บอกมาว่าอ่าอะไรนะได้ได้เลือกอยากจะให้มีมีข้อความเพิ่มอะว่าได้ทำครบทุกข้อหรือยัง เพราะบางคนอาจจะเข้าใจผิดคิดว่า เลือกหนึ่งทำข้อหนึ่งปั๊บส่งคำตอบเลยเพราะผมพอเลื่อนไปดูข้ออื่นๆปั๊บมันก็จะมี มีเมนูคำว่าส่งคำตอบอยู่ทุกข้อเลย
อ๋อโอเคครับอยากให้เหมือนมี warning เตือนว่าส่งนี่คือส่งครั้งส่งครั้งเดียวถูกต้องไหมครับผมว่า
ใช่ครับผม
โอเคครับ ขอบคุณมากครับผมเดี๋ยวผมจะลองดูว่าตรงนี้ผมปรับอะไรให้ได้บ้างครับ อาจารย์ท่านอื่นมีข้อคำถามหรือข้อคอมเมนต์อะไรเพิ่มเติมจากการทดลองใช้ไหมครับ
สามารถทำสุ่มช้อยส์สลับลำดับตัวเลือกได้ไหม
อ๋อมีมีคำถามจากอาจารย์สิริเพนนะครับว่าสามารถทำสุ่มช้อยสลับตัวเลือกได้ไหมในตัวในตัวนี้อ่าทำไม่ได้ครับผมยังไม่มีการไม่มีการสลับตัวเลือกครับ คือถ้าคือถ้าจะสับสลับตัวเลือกหลายๆหลายๆชุดอาจารย์จะต้อง อ่า duplicate ชุดแล้วก็สลับสลับ สลับเองอะครับไม่ไม่ไม่ได้มีการสุ่มแบบนั้นครับผม
ขออนุญาตสอบถามครับ
ครับผม
คือเราทราบคะแนนเด็กแต่เราพอจะทราบไหมครับว่าสมมติเด็กได้ สองคะแนนจากห้าคะแนนเนี่ยเด็กทำถูกหรือทำผิดข้อไหนนะครับ มีฟีเจอร์ที่บอกได้ไหมครับ
เอ่อณณปัจจุบันยัง จริงจริงๆคือตัว ตัวข้อมูลอ่ะมีครับแต่ว่าตัวที่เราส่งมาณปัจจุบันเนี้ยเรายังไม่ได้โชว์ตัวตัวนั้นนะครับว่าเด็กถูกผิดข้อไหนอะครับ
ครับขอบคุณครับ
เออถ้าถ้าถ้าไปลองใช้แล้วอะครับอาอาจารย์มีข้อเสนอแนะว่าเออผมผมอยากรู้ว่าเด็กเปอร์เซ็นต์ถูกผิดเท่าไหร่จริงๆแล้วผมควรจะ access ข้อมูลตรงนี้ได้แบบนี้ครับอาจารย์ตอนสรุปโครงการหรือตอนสรุปข้อเสนอแนะอาจารย์เขียนเขียนมาได้เลยนะครับผมว่าว่าข้อมูลตรงนี้น่าจะมีประโยชน์ขอให้โครงการพิจารณาอะไรแบบนี้ครับเราจะได้มาดูกันนะครับผม เข้ารหัส อ๋อขอ ขอทวนวิธีการปรับคะแนนอีกครั้งนะครับได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยว เออพี่เจี๊ยบมีมีอาจารย์อาจารย์มินตราเข้าเข้าเข้ารหัส นักเรียนไม่เจอพี่อาจอาจอาจอ๋อโอเคนั้นนั้นเดี๋ยวผมขอทวนวิธีการปรับคะแนนอีกครั้งนะครับ
ไม่ใช่นี่ไปที่สอง
อ่าขออันนี้ยังเห็นสกรีนกันอยู่นะครับ นะครับผม ในในในกิจกรรมที่ที่เป็นกิจกรรมแบบฝึกหัดที่เป็นแบบฝึกหัดออนไลน์นะครับเราสามารถปรับสกอร์ได้นะครับโดยการที่คลิกคำว่าสกอร์ตรง ในในกิจกรรมนั้นนะครับคราวนี้มันจะมีปุ่มที่อยู่ด้านขวา หลายๆปุ่มด้านขวาทั้งนำเข้าคะแนนเพิ่มคอลัมน์ลบคอลัมน์ ปรับถ่วงคะแนนแล้วก็ซ่อนคะแนนจากนักเรียนนะครับก็คือเราสามารถเลือก คอลัมน์คือปรับถ่วงคะแนนได้นะครับคราวนี้ปรับถ่วงคะแนนเนี่ยเราจะต้องเลือกว่าคะแนนที่เราปรับถ่วงอะครับคือคอลัมน์ไหนในที่นี้คืออ่าเดี๋ยวผมจะลองปรับถ่วงคะแนนคอลัมน์ใหม่ที่ที่ผมเพิ่งสร้างแบบแบบฝึกหัดระหว่างเรียนบทที่หนึ่งทำเองเนี่ยนะครับผม ซึ่งผมจะสร้างคอลัมน์ใหม่ก็คือ ผมอาจจะตั้งชื่อว่า แบบฝึกหัด ครั้ง ครั้งที่สองอะไรแบบนี้นะครับเพื่อให้นักเรียนรู้ อันนี้ อาจารย์จะต้องบอกก่อนว่าคะแนนต้นทางหมายถึงคะแนนไอ้แบบไอ้แบบฝึกหัดที่อาจารย์ทำขึ้นมาเมื่อกี้ครับ มีมีคะแนนคะแนนต้นทางเนี่ยคะแนนเต็มมันกี่คะแนนในในขนาดนี้ของผมก็คือจริงๆแล้วหนึ่งคะแนนถูกไหมครับเพราะมันมีแค่ข้อเดียว ส่วนส่วนคะแนนสูงสุดของคอลัมน์ใหม่ก็คือคอลัมน์แบบฝึกหัดครั้งที่สองที่เราจะให้นักเรียนเห็นเนี่ยอยากให้เต็มกี่คะแนนนั้นผมจะเขียนไปว่าขอเต็ม สิบ นะครับ ถ้า make sense พอกดบันทึกไปก็จะมีคอลัมน์ใหม่ เพิ่มขึ้นมาชื่อว่าแบบฝึกหัดครั้งที่สองที่ผมเพิ่งตั้งไปซึ่งคะแนนจะเกี่ยวข้องกับแบบฝึกหัด ระหว่างเรียนบทที่หนึ่งซึ่งเป็นผลการตรวจออนไลน์นะครับเราเราจะปรับคะแนนอันนี้ไม่ได้ที่ขึ้นว่า อี เอ็กซ์ เนี่ยมันจะเป็นผลการตรวจออนไลน์เราปรับคะแนนมันไม่ได้นะครับ คราวนี้ความด้วยความเป็นจริงอะครับเราไม่ควรโชว์สองคอลัมน์เนี้ยให้นักเรียนเห็นเพราะเดี๋ยวนักเรียนก็งงว่าคะแนนมันคือคะแนนจริงๆแล้วคะแนนที่เป็นนักเรียนได้มันคือเท่าไหร่เราก็สามารถใช้ฟังก์ชันซ่อนคอลัมน์จากนักเรียนนะครับคลิกคอลัมน์นี้ขึ้นมาปุ๊บ ก็เลือกซ่อนคอลัมน์ที่มันเป็นการตรวจอัตโนมัติออกมาก่อนปรับคะแนนนะครับผม เราก็สามารถติ๊กออกได้ว่า ติ๊กตรงนี้แล้วกด บันทึกนะครับผม กดโอเคแล้วก็ปิดหน้าจอนี้ไป คราวนี้ ผมขออนุญาตกลับไปที่ Microsoft Edge เพื่อจะได้ให้อาจารย์เห็น ส่วนของนักเรียนนะครับผมขอคลิกอันนี้นิดนึงเพื่อให้มีการ refresh หน่อย คราวนี้ถ้าไปดูสกอร์ในส่วนของกิจกรรมแบบฝึกหัดท้ายบทออนไลน์นะครับกดสกอร์ขึ้นมาดูปุ๊บ ไม่ขึ้นเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวอาจจะต้องล็อกอินใหม่ ขออนุญาตล็อกอินใหม่อีกรอบ อาจจะ ผมว่าคงเห็นนะครับ ก็เห็นนักเรียนก็เห็นรหัสเข้าร่วมชั้นก็คือชั้นตัวนี้นะครับ ชั้นตัวนี้ซึ่งเขาจะเห็นแค่สองกิจกรรมพอครูไม่ อ่าก็จะเห็น ก็จะเห็นใหม่ก็คือเป็นเป็นอ่าจะโชว์แค่คอลัมน์ที่ครูกำหนด ให้นักเรียนเห็นเท่านั้นนะครับก็จะไม่เห็นคะแนนดิบและที่เกิดจากการตรวจออนไลน์ขึ้นมาครับผม โอเคนะครับ